ค่ะทุกท่านที่ชื่อกะทิอันนี้พ่อของพี่เองนะคะ หันไปหาแม่กิ๊กด้วยสิคะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่และช่องWirun Channel ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับน้องกะทิ คุณแม่กิ๊กแล้วก็พ่อเล็กนะครับ วันนี้เรามีภารกิจที่จะต้องทำก็คือต้องพาน้องกะทิไป
ตัดผม
ตัดผมทรงอะไรคะ หน้าม้า
แล้วก็ค่ะ แล้วก็ไปกินราเมงแล้วพ่อก็จะส่งเรานะคะเพราะว่าพ่อจะไปนอนบ้านย่านะคะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวติดตามเราได้นะครับ
ใน
ในช่อง
กับใน
ช่อง
วิรุณ
ช่อง
Channel
ครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงร้าน ตัดผมของน้องกะทิแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาตัดผมหน้าม้า นะครับ ก็ เป็นร้านที่เคยตัดเมื่อสมัยเด็ก แล้วก็เป็นร้านของแม่กิ๊กที่ตัดเป็นประจำกันด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องกะทิเนี่ยตัดผมเองก็คืออยากสวยนะครับ วันนี้ก็เลยพามาตัดร้านดีกว่านะครับ นี่นะครับ ร้านก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อร้านเป็น ร้านนักไก่นะครับ นักไก่เป็นร้านที่ตัดผมประจำของ คุณแม่กิ๊ก แล้วก็เคยพาน้องกะทิมาตัดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็นั่งรอบนรถนะครับ สักครู่หนึ่งก็น่าจะตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทานราเมงกันนะครับ
หรือว่าจะเอาเป็นน้ำแบบนี้ไหม นี่ไงราเมง เทริยากิชิคเก้นราเมงเอาตัวนี้ไหม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านราเมงแล้วนะครับ น้องกะทิก็สั่งเมนูกับคุณแม่กิ๊กเรียบร้อยแล้วนะก็จะมีทั้งราเมงนะครับ มีไก่ทอดนะ
แล้วก็มีสาหร่าย
แล้วก็มีสาหร่ายด้วยเดี๋ยวให้น้องกะทิพูดหน่อย โอ้
มีสา
มีอะไรบ้างเอ่ย
มี ราเมงแล้วก็สาหร่ายค่ะ ก็อะไรต่อ
แล้วก็ไก่อะไรคะ
ไก่นี่ไง
ก็ไก่นี้ค่ะ
จะเดี๋ยวรออาหารสักครู่หนึ่งนะคะ วันนี้ตัดผมมาใหม่ด้วยเห็นไหมฮะคุณผู้ชม ตัดผมหน้าม้ากับคุณแม่กิ๊กด้วย โอ้ย
ไม่เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมนะคะ
ไม่เหมือนเดิมคือยังไงคะ
คือด้านหลังคือตรงนี้ค่ะ
เหรอ ตรงนี้คืออะไรคะ เป็นผมตัดใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผมหน้าม้าค่ะ
จำแทบไม่ได้เลย สวยขึ้นเลยนะเนี่ย โอ้ <laughs>
ตัดผมหน้ามาใหม่มากินราเมงเลยไหม
โอ้ยเขาบอกว่าตัดผมหน้ามาก็มากินราเมงเลย หน้าเหมือนคนญี่ปุ่นเลยนะเธอเนี่ย เธออยู่เมืองอะไรจ๊ะ
ในญี่ปุ่น
<laughs>
นี่เป็นสาวอะไร
อันนี้ก็คือไก่ทอดมาละเรียบร้อยนะ เดี๋ยวรอราเมงสักครู่ มันจะมีเฟรนช์ฟรายด้วย แล้วก็มีไก่นะครับ น้องกะทินี่อยากจะกินเลยนะเนี่ย
เป็นไปที่สุด
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
เอาตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
เดี๋ยวแม่ต่อ
ท่าเลย
อะไรนะคะ
นี่ก็คือมิโซะชาชูเมงนะครับ ที่สั่งก็มาแล้ว น่ากินเลยนะครับ มีหมูด้วยนะ 3 แผ่นด้านบนแล้วก็น้ำซุปนี่น่ากินมากๆ ส่วนน้องกะทิตอนนี้ก็กำลังอร่อยอยู่นะครับ ขอบคุณแม่กิ๊ก <laughs>
ได้ไหม
อร่อยมาก
อื้อหือ
นี่อร่อยไหม
ก็ จืดไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวแม่จะทำดูว่ามัน
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกิน ราเมงกันดูนะครับ ชิมน้ำก่อน
มาที่อ่ะ ชีส
น้ำซุปอร่อยดีครับผม ก็กลมกล่อมดี <laughs>
เอาตัวไหนอีก
กินเอง
กินเองก็มีข้าวมากิน
โอ้ย
ได้ไหม
ก็ที่จะเอาไก่ไปกิน เอาไก่ไปกินกับอันนั้นครับ
เอาตัวนี้เหรอลูก อร่อยไหม
ฟินเวอร์
โอ้
ฟินเวอร์
ฟินเวอร์เลยล่ะเธอ
เราได้
คำศัพท์เธอเนี่ยเยอะมากเลยนะ กดไลค์ให้ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
แม่ขอยืมซ่อมหน่อยสิแม่จะตักไก่ให้
ได้ ข้างในอ่ะเขาจะกินอะไร กินอะไรอ่ะ
วาซาบิ
มันไม่ขึ้นจมูกเลยเหรอ
ใช่
ฉันไม่อยากกินหรอกกินขึ้นจมูก
อร่อยไหม
เขาถ่ายเขาได้กินนะ
<laughs>
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ทุกคน อันนี้อาหารที่นะคะเป็นไก่ค่ะอันนี้ก็เป็นไก่เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นวาซาบิพอได้กินขึ้นจมูกนะก็เป็นราเมงแต่พี่ไม่ค่อยชอบมันจืดเกินไปนะคะ
อืม เหรอ
บ๊ายบายค่ะ
ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับการทานราเมงในวันนี้ที่อิจิบังราเมงแล้วก็พาน้องกะทิไปตัดผมนะครับก็ราเมงที่อิจิบังราเมงก็อร่อยมากๆเลยทุกเมนูนะครับทั้ง ไก่ที่ไก่ทอดที่สั่งมาทานกันด้วยแล้วก็ที่สำคัญหลายๆเมนูก็ ราคาก็ไม่ได้ถือว่าแพงมากนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมกับผมวิรุณในช่อง Wirun Channel ในวันนี้นะฮะซึ่งอากาศในวันนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับณตอนนี้ ช่วงบ่าย2โมงนะครับ 14 นาฬิกาอุณหภูมิที่อุบลราชธานีอยู่ที่ 36 องศาก็ เข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัวแล้วนะครับอากาศค่อนข้างจะร้อนก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศร้อนก็อย่าใจร้อนตามอากาศนะครับติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์วันนี้ผมวิรุณและช่อง Wirun Channel ต้องลาคุณผู้ชมทุกท่านไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ